ช่วงคุยในข่าววันนี้นะครับเราจะมาร่วมพูดคุยกับผู้ร่วมเสวนา3ท่านด้วยกันนะครับท่านแรกนะครับอยู่ทางด้าน ขวามือสุดนะครับเป็นท่านรจนา กัลป์ติันันท์นะครับท่านเป็นนายก เทศมนตรีเทศบาลนครอุบลราชธานีนะครับแล้วก็ต่อมาครับคุณ วิทยา บุญฉวีนะครับผู้ประสานงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแล้วก็ท่านสุดท้ายครับ คุณศุกวสันต์ วงศ์ธนูนะครับเครือข่ายพลังเยาวชนนักรณรงค์เฝ้าระวังภัยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ครับสวัสดีทั้งสามท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเริ่มจากท่านนายกก่อนก็แล้วกันนะครับสงกรานต์แต่ละปีแต่ละปีนี้ก็จัดสนุกสนานปีนี้นี่จัด7 วัน 7 คืน
ค่ะ
ครับแตกต่างกับปีที่แล้วยังไงครับ
ก็ยัง คงไว้ซึ่งความสนุกสนานนะคะ
ครับ
และปลอดภัย ไม่ ความแตกต่างก็คงจะมี เซอร์ไพรส์ อีก
มีเซอร์ไพรส์อีก
แอบซ่อนไว้นะคะซึ่งตรงนี้ในทีมงานบอกไม่ให้เล่า
โอ้ แล้วฮะต้องมาเห็น
ต้องมาเห็นด้วยตัวเองค่ะ
ด้วยตาตัวเอง
เอาว่าให้เล่าของปีที่ผ่านๆมานะคะว่า
โอ้โห ฮะ
ในถนนดอกไม้และสายน้ำของเราเป็นยังไงจากการประเมินว่า
อืม
ที่เทศบาลนครอุบลราชธานีได้จัด ถนนดอกไม้และสายน้ำขึ้นนี่เนื่องจาก เราคำนึงถึงความปลอดภัยบนท้องถนน
ครับ
แล้วก็ในช่วงปีแรกที่เราจัดนั่นเป็นปีที่ น้ำมันขึ้นราคาเยอะด้วยนะคะน้ำมันขาดแคลนแล้ว
อืมฮะ
ก็คิดว่าการเล่นน้ำโดยการขับรถ ไปมาในท้องถนนเนี่ยทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ สิ้นเปลืองพลังงานนะคะ
อืม
เราก็เลยจัดให้มี สงกรานต์ โดยใช้ถนนดอกไม้และสายน้ำเป็นการทำให้เยาวชนได้
ครับ
เล่นน้ำอย่างสะอาดปลอดภัยนะคะ
อืม
ซึ่งเรารณรงค์มาโดยตลอดนะคะในเรื่องของการ งดแอลกอฮอล์
อืม
ในการเล่นน้ำนะคะ
ครับ
เพราะตัวดิฉันเองในฐานะที่เป็นผู้หญิง
ครับ
เป็นแม่นะคะ
อืม
ย่อมมีความห่วงใยของต่อลูกๆนะคะซึ่ง ลูกๆในที่นี้คงไม่ได้หมายถึงลูกตัวเองเท่านั้นนะคะ
อืม
คงต้องหมายถึงลูกของชาวอุบลทั้งหมดนะคะ
ครับ
รวมทั้ง ชาวไทยด้วยนะคะเพราะว่าอุบลก็คงจะ ไม่มีเฉพาะคนอุบลที่มาเล่นน้ำนะคะก็มีมากมาย
ครับ มาทั่วประเทศเลยนะ
ที่มาทั่วประเทศที่เป็นนักท่องเที่ยวมาจากที่ต่างๆก็ด้วยความห่วงใยที่เรามีต่อลูกๆทุกคนนะคะ
อืม
ก็คิดว่าการที่เป็นถนนดอกไม้และสายน้ำเด็กมีที่เล่น น้ำให้สนุกสนานทั้งวันเนี่ย
อืม
และก็สะอาดปลอดภัยเนี่ย
ครับ
เป็นสิ่งที่ พ่อแม่ย่อมอยากเห็นดิฉันเองก็อยากเห็นก็เลยได้ ให้มอบนโยบายนี้ไปให้
อืม
สำนักการช่างและสำนักการศึกษาของเทศบาลนครอุบลราชธานีได้ดำเนินการมาปีนี้เป็นปีที่ 6 นะคะ
ปีที่6แล้ว
ค่ะ
ครับก็คือแทนที่จะไปตะเวนเล่นน้ำนะเปลืองน้ำมันด้วยอันตรายด้วย
ค่ะ ค่ะ
มาถนนสายนี้เลย
ใช่ค่ะ
สนุกสนานกันได้ตลอดมีน้ำให้เล่นมีดอก
ค่ะ ค่ะ
ไม้สวยงามนะฮะ
ค่ะซึ่งเราก็ได้รับความร่วมมือในการ ดูแลเรื่องความปลอดภัยรวมทั้งตรวจสอบเรื่องแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ
ครับ
มาโดยตลอด คือได้รับความร่วมมือจากตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี
อืม
สหของทหารอากาศกองบิน 21 นะคะ
อืมครับ
อปพรเทศกิจ และเจ้าพนักงาน ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลนครอุบลราชธานีเองนะคะ
ปภนะฮะ อืม ฮะ
รวมทั้งกช.และอสม.นะคะ
ครับ
ด้วยค่ะ
มาช่วยดูแลความปลอดภัยตลอดเลย
มาช่วยกันดูแลค่ะ
อืม
แล้ว สิ่งที่ได้รับความร่วมมืออีกอย่างหนึ่งก็คือ ทางเทศบาลนครอุบลราชธานีขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนทุกแขนงให้ช่วยประชาสัมพันธ์
อืม อืม
ในการเล่นน้ำให้ปลอดแอลกอฮอล์ค่ะ
อืมอืม
เห็นว่าในงานนี้มีเทศกาลอาหารด้วยใช่ไหมครับ
ครับครับ
ค่ะ เรามีเทศกาลอาหารไทยอินโดจีนนะคะ มาเป็นปีนี้ประมาณปีที่น่าจะปีที่ 17 นะคะ
อืมต่อเนื่องกันมาเลยนะฮะ
ถ้าจำตัวเลขมาต่อเนื่องกันมา
ครับ
ปีนี้จะมีบูธอาหารไม่ต่ำกว่า 120 ล้านนะคะไม่ต่ำกว่านะคะ
อืม
120 ร้าน
120 ล้านด้วยกันนะคะแล้วก็มีอาหารหลากหลายในราคาย่อมเยานะคะ
ครับ
จะเห็นได้ว่าทำไมเทศบาลนครอุบลราชธานีเล็ง ให้จัดเทศกาลอาหารในช่วงนี้นะคะ
ครับ
เพราะว่าทุกบ้านนะคะ
ครับ
มัวไปทำกิจกรรมงานประเพณีไปวัดไป
อา อา
ลูกๆก็ออกไปเล่นน้ำหมดนะคะ
ครับ
ไม่ได้ประกอบอาหาร
คงไม่ได้ทำกับข้าวกินที่บ้านแล้ว
ไม่ได้ทำกับข้าวค่ะที่บ้านแล้วก็ร้านอาหาร
ฮะ ส่วนใหญ่ก็ปิดแล้วครับ
ส่วนใหญ่ก็ปิดเนื่องจากไม่ปิดลูกน้องก็ไม่มา
<laughs> ครับ
ย่อมทำอะไรไม่ได้ก็เลย
ครับ
ทางเทศบาลก็เลยคิดว่าน่าจะมีเทศกาลอาหารไทยอินโดจีนเกิดขึ้นนะคะ
อืม อืม
อย่างต่อเนื่องเพราะว่าผู้คนในอุบลเองและ ผู้นักท่องเที่ยวจะได้มีที่รับประทานอาหารแล้วรวมทั้ง มี ได้ชมกิจกรรมต่างๆบนเวทีด้วยนะคะ
อืม
เรียกว่าเพลิดเพลินในช่วงกลางวันเล่นน้ำตอนเย็นก็มีเทศกาลอาหารมี การแสดงให้ได้ชมค่ะ
มีการแสดงนะครับ มีดา
พื้นมา
ราอะไรมาบ้างไหมครับ
ยังไม่มีดารานะคะปีนี้เราเน้น ศิลปวัฒนธรรมอีสานท้องถิ่น
ท้องถิ่นอื ม
นะ
ฮะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโปงลางเป็น ดนตรีอีสานค่ะเราเน้นงานประเพณีมากกว่า
อืม
เมื่อวานนี้ผ่านไปเห็นเตรียมกันแล้วนะ
ทดสอบใช่ไหมฮะ
เห็นเตรียมเห็น
ฮะ
มีหลักกิโลด้วย <laughs> ที่บน
อ๋อ
มีหลักกิโลใหญ่ด้วย
ฮะหลักกิโล
อีก 300-400 กิโลเมตรถึงถนนข้าวสาร
เออ
อันนี้เป็นการโปรโมท
รู้สึกเห็น
เป็นการโปรโมทค่ะเมื่อปีที่แล้ว
ปีที่แล้วแล้ว ตัวอันเบิ่มเลยนะฮะ
เราก็ทำนะคะเนื่องจากว่า
ฮะ
จุดเล่นน้ำที่มีชื่อนะคะที่เป็นลักษณะ ถนนปลอดรถ
ครับ
เนี่ยก็จะมีที่ถนนเริ่มที่แรกที่เป็นถนนข้าวสารที่กรุงเทพนะคะ
ครับใช่ครับ
มีถนนข้าวเหนียว
อืม
ที่ขอนแก่นนะคะมีถนนข้าวเม่าที่
อืม
มหาสารคาม
สารคาม
อืม
มหาสารคามที่ ถนนข้าวปุ้นที่ร้อยเอ็ด
ครับ
อืมฮะ
นะคะ ตรงนี้เขามีข้าวต่างๆนะคะ
ฮะ
มันค่อนข้างจะข้าวเยอะไป
เยอะแล้ว
นครอุบล
<laughs>
เลยไม่เหมือนใครเป็นดอกไม้และสายน้ำ
ฮะ
ดอกไม้และสายน้ำ
ถนนดอกไม้และสายน้ำ
ค่ะ
ชื่อเพราะดีนะ
อืม ฮะ
<laughs> เอ๊ะแสดงว่าเรื่องของสถิติการเกิดอุบัติเหตุหรือว่าการทะเลาะวิวาทนี่ก็มีส่วนที่จะ
มีส่วนค่ะทำให้เกิดโครงการนี้นะคะ
ให้เกิดโครงการนี้ด้วยใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วก็เป็นในเรื่องของการประหยัดพลังงานด้วยนะคะ พอประหยัดพลังงานมันก็ร่วมถึงไปถึงเรื่องการลดภาวะโลกร้อนด้วย
อืมฮะประหยัดพลังงานหมายถึงไงนะฮะ
น้ำมันที่ เด็ก คนที่เล่นน้ำที่จะขับรถไป
เช่น ฮะ โอ้โห
ทั่วเมืองนี่ไม่ใช่น้อยนะคะในหนึ่งช่วงสงกรานต์
ฮะ แล้วเพลินด้วยนะฮะรถติดด้วย
ใช่
อืม
ทีนี้คนพอคนเล่นน้ำบนรถก็ทำให้รถติดคนที่จะไปทำธุรกิจ
ครับ
ก็ติดขัดไปด้วยก็เลยยิ่งสิ้นเปลืองมากนะคะตรงนี้เป็นจุดหนึ่งเลยค่ะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ที่ผลักดันให้เทศบาลนครอุบลราชธานีจัดให้มี
ถนนดอกไม้และสายน้ำฮะ
ถนนดอกไม้และสายน้ำ
ครับ
เดี๋ยวก่อนจะไปถึงเรื่องปลอดแอลกอฮอล์นะครับขอให้ท่านพูดถึงภาพรวมนิดนึงที่เปิดเผยได้นะเห็นมีกั๊กนี่นะครับคือเปิดเผยไปแล้วก็คือเอาถนนดอกไม้และสายน้ำมาเล่นน้ำกันได้สนุกสนานปลอดภัยนะครับมีเทศกาลอาหารไทยอินโดจีนมากินข้าวกันอิ่มหนำสำราญนะครับส่วนอื่นล่ะครับเรื่องของพิธีกรรมเรื่องของอะไรต่างๆที่น่าสนใจสงน้ำแน่นอน
ค่ะ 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 แน่นอนที่มี
ฮะ
สงน้ำนี่ของพระแก้วบุษราคัมนะคะ
ครับปีละครั้งนะฮะ
และสงปีละครั้ง สงน้ำ พระเจ้าใหญ่อินแปลงเพิ่งเปิดเมื่อคืนนะคะ
ครับ
ค่ะ ปีนี้มีสงน้ำพระแก้วโกเมนที่วัด
อืม
มณีวนารามด้วยนะคะ
อืมฮะ
หรือที่วัดป่าน้อยที่เราเรียกวัดป่าน้อยเนี่ยนะคะ
วัดป่าน้อย ครับ ครับ
ในส่วนของถนนดอกไม้และสายน้ำปีนี้ก็เหมือน เย็นศิละพ่อพระบริบาล
เย็นศิระ
อืม
เพื่อ
เพาะพระบริบาล
และ เป็นการน้อมเกล้าชาวอุบล
อืมอืม
ด้วยเกล้าชาวอุบลนะคะ
ฮะ
ซึ่งปีนี้เป็นปีมหามงคล
ครับ
ที่ทางเทศบาลนครอุบลราชธานีได้จัดกิจกรรมหลายๆกิจกรรม
อืม
เพื่อเป็นการ
อืม
เฉลิมพระเกียรติ
ครับ
ที่พระองค์ท่านครบ7รอบตอนนี้เราดำเนินการไป4โครงการใน7โครงการที่
ครับ
ตัวเลข7มาจาก7รอบของพระองค์ท่านนะคะ
อ๋อ ฮะ
อีก3โครงการกำลัง วางแผนที่จะดำเนินการแต่จะต้องแล้วเสร็จก่อน
อืม อืม
5 ธันวา
ครับ
นะคะ และ ในวันพรุ่งนี้นะคะจะเป็นวันเปิดถนนดอกไม้และสายน้ำ
ครับ พรุ่งนี้วันแรกแล้ว
วันที่
เป็นวันแรก
นะฮะ 11
11
11 ถึง
ครับ
17 เลยนะคะ
11 ถึง17 7 วัน
ค่ะ 7วัน
อืม
พรุ่งนี้